ตลาดนัด เครื่องบิน เนี่ยเขาเขียนบอกว่าตลาดนัดเครื่องบิน
และแล้วเราก็ได้กินทุเรียนนะคะ นี่ โลละสี่ร้อยห้าสิบค่ะ มาจากนครศรีธรรมราช อันนี้กี่บาทนะ อันนี้กี่บาท โอ้ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งโล
หืม เอ้าก็ไปถอดดูดิ ไม่มีคือไม่มี อ๋อครับ เลือกนานนะครับ เลือกนานไปหน่อย
หนึ่งเจ็ดแปดกี่ขีดเลย สามขีด หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด สามขีดเกือบสี่ขีด ใช่ โอเคค่ะ
เรามาเดินตลาดกันนะครับ
เตรียม จริงเหรอ นี่ทุเรียน อยากกินมาก ได้กินแล้วนะคะ อืม อร่อยอ่ะ ทุเรียน มาจากนครศรี แต่เรากินที่ระยองนะคะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวค่อยกินใหม่ เราไปรีวิวก่อน อร่อยอ่ะ มา อ่ะถือ อันนี้ร้าน ร้านทุเรียนทอดนะคะ ร้านทุเรียนทอดโลละหกร้อย อืม หมูมะนาว อุ้ย ยำผลไม้สี่สิบบาท น่ากินอยู่นะ เมี่ยงคำห้าสิบ น้ำอ้อยคั้นสดๆจ้า โอ้ สดๆเลยค่ะ โค้กปั่นจ้ะ โค้กปั่น อืม น่ากินจังเลย สลัดโลค่ะ โอ้ย เมี่ยงหมู เมี่ยงกุ้ง กล่องละหกสิบ โอ้ย น่ากินน่ะ เออ ข้าวหลามหวานมันกระบอกละยี่สิบบาทนะคะ นี่ผักสลัดก็มี ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบาท อันนี้เป็นร้านน้ำปั่นนะคะ โน่นตรงนู้นก็มีเยอะแยะเลย ไป เรามาดูมีอะไรกินต่อ อืม น่ากินจังเลย ข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้กระเพาะปลา น้ำแดง อืม เป็นหม้อๆเลยนะคะ อันนี้ไส้กรอกอีสานทอด ลูกละห้าบาท ทอดสดๆเลยนะคะ นี่ ป่ะ เราไปกันต่อ ขนมปัง ว้าว ว้าว ขนมปัง ยี่สิบห้าบาท สันคอ น่ากินมาก อุ้ย ขนมครก ไส้เบิ่มๆเลย โอ้ น่ากินน่ะ น่ากินทุกอย่างเลย ตลาดนี้ นี่ข้าวผัดปลาอินทรี ข้าวผัดปูม้า กุ้งเด้ง อืม เออ น่ากินนะป๋า นี่ข้าวผัดปลาอินทรี ใช่ อันนี้เราอยู่ที่ตลาดไหนนะป๋า มันชื่อตลาดนัดเครื่องบินที่ระยองค่ะ
เครื่องบิน
นี่ โอ้โห ไส้กรอกเนื้อสิบบาท นี่ โอ้ หม่ำเนื้อหกสิบบาท หมูแดดเดียวจานละแปดสิบนะคะ แหนมเนื้อสิบบาท
ได้เลยจ้า แต่ร้อนๆเลยจ้าชุดเล็กชุดใหญ่ได้จ้า
น่ากินมาก ชุดเล็ก รอ ชุดเล็กหกสิบ หมูสะเต๊ะนะคะ ชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาท
ใหญ่หนึ่งร้อยจ้าสิบเจ็ดไม้นะจ้าเล็กสิบไม้ครับ
อ๋อสิบเจ็ดไม้ สิบเจ็ดไม้หนึ่งร้อย
จ้า
แล้วชุดเล็ก
เล็กสิบ
สิบไม้หกสิบอืม
สิบไม้หกสิบครับผม
อันนี้มะพร้าวถอดเสื้อ นี่ มะพร้าวถอดเสื้อค่ะ ยำปลาดุกฟู ยำขนมจีน ตีนวัวหนังวัว นี่ป้า ตีนวัวหนังวัว ถุงละสี่สิบบาทนะคะ ใช่ใช่ อืม อันนี้เป็นร้านส้มตำ นี่ อะไรนะ เส้นดองแดงเหรอคะ น่ากินนะ นี่ ร้านนี้ โอ้โห สะอาดมากเลย นี่ ฮะ โอ้ อุ้ย เนื้อกระวาน แกงเนื้อกระวาน ปลากระเบน โอ้ น่ากินน่ะ โอ้ อาหารป่า ป่าเอาไหม เอาอะไรอ่ะ น่ากินน่ะ อืม นี่นี่นี่แม่ค้าการันตีแม่ค้าบอกว่าอร่อย แม่ค้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยเคลี้ยงร้านข้างๆ ดีนะร้านข้างๆไม่ได้ยิน
กระเบนไหม
<laughs> ป๋าจะกินอะไรอ่ะ
สาวเนื้อกวางไหม
ไก่เลาะกระดูกให้แล้วจ้ะ
อันนี้เนื้อแล้วอย่าง
เป็ดไก่แล้วกระดูกให้แล้วป๋าเอาอะไรนะ
กวางกระเบน
กระเบนกวาง
อันนี้หมูป่าไก่กระวานกระดูกอ่อนเป็ดลูกกล้วย
เนื้อกระวานน่ะน่ากิน
เอาไปแล้วไง
ใช่เนื้อกระวาน
อ๋อ เนื้อกระวานเหรอ แล้วเอาอะไรอีกนะ กระเบนไม่เอาอ่ะ
กระเบนกวาง กวางเอาไหม
เอากวางดีกว่า เอากวางค่ะ นี่นี่เอากวาง
กวาง
อ่ะกวาง อ่ะ
ไม่ได้นะคะ
อ๋อ ไม่ฟิตค่ะ จะกินเลยค่ะ กินเย็นนี้เลยค่ะ เอาข้าวไหมป๋าเอาข้าวไปถุงนึงไหม นี่ไข่ต้มน่ากินนะนี่
ไข่ยางมะตูม
ไข่ยางมาตุ้ม <laughs> อ่ะ เอาข้าว เอาข้าวไป
ถุงก็พอแล้ว
ถุงถุงนึงค่ะ ข้าวถุงนึง
ไข่ไหม ไข่สองลูกสองฟองเหรอเอาปะ
อ่าเอาไข่
ไม่มีเป็ด
เอาไข่สอ่า เอาไข่ถุงหนึ่งสองลูก ไข่ต้มลาวาจ้า ฟองละสิบบาท อันนี้ไข่เป็ดใช่ไหมคะ
ไข่เป็ด
อ๋อ ไข่เป็ดจะอร่อย โอเค
ร้อยสี่สิบบาท
อ๋อ สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ แม่ค้าบอกว่าเพิ่งเพิ่งแทบจะควักออกจากตูดเป็ดมาเลยค่ะ <laughs> สดมากค่ะ สดกว่านี้ก็ไปเอาในท้องแล้วค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อันนี้ ลูกสาวชอบ ลูกสาวยังไม่มาเลย นี่ยำแหนม ยำแหนมเปิดพิสดาร อันนี้อะไรอ่ะ ขนมจีนน้ำยาปู อืม ของแท้เลยนะ ของแท้ มีแกงเขียวหวานไก่ต้ม น้ำยาป่าขาไก่ นี่ น้ำยาปูก็มีนะคะ ชุดละห้าสิบบาทนะคะ ไม่แพงนะ มาเดินตลาดนี้ได้นะคะ นี่ เครื่องบิน เห็นไหมเอ่ย เครื่องบินค่ะ นี่ โอ้ เครื่องบินมีหลายลำเลย ทุกคน มันเป็นคาเฟ่ค่ะ และตอนเย็นเขาจะเป็นตลาดนัด นี่ เห็นไหมคะ ใหญ่ไหมเอ่ย ไป เราไปดูมีอะไรต่อ ตลาดนี้มีอะไรขายต่อนะ โอ้ แกงเขียวหวานปลากายห้าสิบบาท ข้าวมันไก่ โอ้ข้าวมันไก่น่ากินนะคะ นี่ น่ากินน่ะ อยากกินทุกอย่างเลย อันนี้ปลาเผา ปลาเผาชุดละ เจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วแต่ขนาดนะคะ นี่ เผาใหม่ๆเลย คาเตาเลยค่ะ